เรือนหอแอรินยุกตะทัตทองทั้งหลังสมฐานะสะใภ้เบญจรงคกุล เข้าเป็นสะใภ้เล็กบ้านเบญจรงคกุลอย่างสมเกียรติ เปิดเรือนหอแอรินยุกตะทัตหลังย้ายเข้าไปอยู่กับไฮโซเบนชีวิตหรูไม่แพ้ตั๊กบงกช วันนี้เราตัดจะมาชมชีวิตหรูๆและภาพบรรยากาศมุมบ้านหรือเรือนหอของสาวสวยมั่นอย่างแอริน จะน่าอยู่แค่ไหนและสามีหน้าตาดีขนาดไหนมาชมกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถแอรินยุกตะทัตที่เราจะคุ้นชินในบทบาทของนางร้ายที่เป็นภาพติดตา อยู่ในวงการมากี่ปีแล้วแอรินประมาณจะสิบสามปีตอนนั้นเข้าวงการเป็นเรื่องที่ตลกมากคือจริงๆรู้จักกับพี่เจี๊ยบโสภินภากับพี่อ้อมพิยดา อยู่แล้วไปทานข้าวด้วยกันแล้วพี่บอยถกลเกียรติก็มาทานด้วยเพราะสนิทกันเขาก็บอกว่าแอร์ไปทำผมไปแต่งตัวหน่อยเผื่อไปเล่นละคร ตอนนั้นก็พูดกันเล่นๆค่ะแล้วพี่บอยก็ถ่ายรูปแอร์ไปแล้วก็ให้ไปแคสเรื่องแรกเป็นตัวร้ายแล้วก็ได้เลย ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แอรินมีผลงานสร้างชื่อจากการรับบทร้าย ในละครเรื่องแรกของเธอเรื่องแก้วล้อมเพชรทางช่องห้าและแจ้งเกิดอย่างเต็มตัว ไฮโซเบนเบญจรงคกุลทายาทตระกูลดังของเมืองไทยสามีของแอรินยุกตะทัตนักแสดงสาวชื่อดังแถมปั้นรายได้ธุรกิจด้านไอทีแต่ละปีรวยมโหฬาร นับเป็นข่าวมงคลส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยทีเดียวสำหรับงานแต่งงานระหว่าง แอรินยุกตะทัต นักแสดงสาวกับแฟนหนุ่มไฮโซเบน เบญจรงคกุล ที่จูงมือลั่นระฆังวิวาห์ไปนั้นสร้างความอบอุ่นชื่นใจให้กับแขกที่เข้าร่วมงานอย่างมากต้องบอกเลยว่าไฮโซเบนเบญจรงคกุลถือเป็นอีกหนึ่งทายาทตระกูลใหญ่ในบ้านเบญจรงคกุล เพราะเขาเป็นหลานชายอีกหนึ่งคนของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลนั่นเองเบญจเบญจรงคกุลเป็นลูกชายคนโตของนายสมชาย เบญจรงคกุล มีศักดิ์เป็นพี่ชายของบิ๊กธนพลเบญจรงคกุลซึ่งเป็นหวานใจกับนักแสดงสาวเชียร์ที่คำพรฤทธาอภินันท์อีกด้วยซึ่งไฮโซเบน ถือเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่เข้ามาปั้นรายได้ธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านไอทีรวมถึงด้านการสื่อสารได้อย่างไม่ธรรมดา การันตีได้จากผลประกอบการบริษัทแต่ละแห่งที่เขานั่งกุมบังเหียนโดยสนุกมันนี่ได้ตรวจสอบข้อมูล จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบว่ามีรายละเอียดดังนี้ Cloud เอช เอ็ม จำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีรายชื่อนายเบญจเบญจรงคกุลปรากฏเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ ดำเนินธุรกิจให้บริการ Cloud Computing ปัจจุบันทุนจดทะเบียน สามสิบเก้าล้านห้าแสนบาท โดยมีผลประกอบการย้อนหลังดังนี้